สบายดีสบายดีพี่น้อง FC ทางฟังไทยและฟังลาวพี่น้องวมือนี้มาพบก,กับสองอ่อนอีกเซนเคยพี่น้องอันนี้ก็อ่อนห้ากะเลิกมาแต่วงเฮียเนาะค่ากับขับรถมาหัเถื่อนเนาะชวนเมียเนอยกับอันเมียอิงเพ่นออกเมื่อนาพี่น้อเมื่อนี้ดำหน้าสงสัย่ะสงสัยสีเมียคันก็เมียจืดและไปซอยแล้วกะเบาพวงแล้วก็เมียเลี้ยงเมียดีมาเจ้าพี่น้องพออ่อนนะคะเฮียก็เลยปได้ไปเนาะ ว่าสิพาซาดีมไปเลี้ยงซีนดาดพี่น้องอ่อนกระยาเแขวนกระยาก็เลยว่าสิาพาสิไปกินเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะก่อนเรียนก็คือเห็ดเดียดขี้เคลื่อนเดียกสานมาแลยอสก่อนไม่ใหญ่น้อยมากเพิ่ง่งได้มไจมไปพี่น้องเห็ดเดือดี้เคื่อนมีนสัก็เด้อ อสองสายตากีตาร์หมอมีมันหลุดทางไฟใส่ ตอนนี้ก็บังกาธสี่หลักได้แล้วผู้คนยวได้ลายจะตได้ลายยังไงดีเนาะมาจิดจังใครคิดว้าบันยางเข้ามาจะด้วยเนาะ กำลังมาสิเขาอาหานจินดาแต่ใส่ก็จะจัดงานสซ่ที่เราชิข้างหน้าอ่อนนะคิดว่าก็จะจัดงานเลีกดีบละอาดเบิ้งจะใส่ชุดดำเต็มอยู่ก็จะจัดงานจัดแจงขาวรรณะกรมผ้าวดีบวเขาไปชาติเดียถอนวกันนกก็ลังแล้วอ่านไปเบิ้งมาเนี้แม่พี่น้องข็จะเสียชีวิตอ่ะดีจะอ่านถ้าว่าอ่านนี่เขาไปโอ้ยอยากสิคนจีบอ่ะพี่น้องเอ้อมาเพียงจริงไหะโยกคืออาหานจินดาเธอเนาะปกติก็มากินอาหารนี้ซีบวยอีกเน น้องอ่นอนสิพายยังเหรอแคมคองหลังโควิดสานะอพี่น่ะสานีน่อยผู้อ่อนตจเว่ช่ยวยดิเป็นหนาวเด้อเมือนบรรยากาศพี่น้องตอนนี้คนร,ร้ายน้องอ่อนคือทะเลอ่ะนะก็ไงตอนสิพ้าเนี่ยกินอ่ะชิเส่ไว้ในเฟซเลยเส่ไว้ในเฟซต่ำนะต่ำเนี่ย ทำทะเลปะทำอีวาสิกินซินดานบ่มีนะนนะพี่น้องเขาจะพิถานเนาะพี่น้องสาดีมนำทางหาแนวกินกับพี่น้อ,อ,นองหิวหิวหิวกำลังว่าสิกินซินดานไเอาใส่ได้ไม่เท่าไรนี่นะมาละพันซุกเลยบะ ก็เอาใส่เอาถอาใส่อีกนะอันนี้ท่าไหร่สามพ้นเลยอันนี้สองพนเดี่ยอ่อนเอาไปมือสี่ใส่เอาอีกนะกินยังหนีเด้เนี่ยอ่านูกสิ่นกับมิดะมิดใจใส่เอาอีกเนี่ยอ่อนน่งเอื้อกินใส่โอเควาสองอันนด้ลองดู ลูกสิลปุ๋ยฮะโอเคหาได้เลยนะมีหมูต้องห้าเราหมูของอันป้ามีลูกได้ไบ่เลยบอออาจจะเจรยวร้านว่าเลไหมพี่น้องว่าจะไปกินจีนดาต้าด้วยเนาะไปแล้วก็เจ้าอัน ใส่ชุดดำพอเจออยู่แค่จัดทิศปปากกาประจอดว่นจนปวดหมอกนกนกอัลโหลดิมวิญญางไปเนาะเดาวฮัลโหทั่วว่าเออดิมันแม่หมอดีมมันเป็นอะไรดิมดิมยังงงอยู่เดี๋ยวนะอ่านเบิ้งหมดเลยอ่านเบิ้งอั้งโบเมนแล้ววะตัวเวนตัวเนตัเวนข้ามโคต้องเปลี่ยนดีหน้าพี่น้องอีกแคมคองพี่น้องมาแล้วนัสรานี่ภาพว่าเสร็จเดี๋ยวก็สั่งเป๊ปซี่คนละเกลียวมา เรด้านหน้าเลยพี่น้องเปยังไงเรหน้กาะอว่าพอเมนหม่อ่อนก็รไปเบิ้งน้าอื่นจะก่อนมาเต้าเยนจะออกไปเบิ้งนพี่นนอะนกพอประมาณสามิัดเมื่อนี้เลิกครัสีอเลยเลิกประมาณสีม่มาได้พี่เ้องเด้อมากินเด้อน่งกินพี่นานงกินบรรยากาศแคมคองพี่นนอะไก่มกดาฮานนาะ้งขาข้าวีมาอ่ะเลยข้าวีนเลย อันนี้คือยนง่งยังวะทำแล้วดูยัแล้วพี่น้อ,อ,นนองน,นี่น่าิพัฒนยยสะเดีมปไปเพิ่มไขมันกับบะญละจำเนะ <laughs> แต่อย่าก,ากลัวแห้งก็เลยหิยางกลับไปทำกระปุ้นน้ำอ่ะสร้า,ง,างตามกระปุ้นพรอมพี่น,อน้อง กินะินด,นนดี๋วทางนี้อ่ะหิวแหงหิวแหงอันนี้เป็นเจ้าวานี่น่อันนีเป็นเจ้ซีฟูด้ด พี่น้องของกินค่ะก็มีนี่เนาะแล้วอ่อนเห็ดเหรอยิวงอ้วน่ะก็มีตำขับปุ๋นเนาะตำขับปุ๋นด้วยพี่น้อง,งอ,อ,อันนี้เขาเอิญว่าห้อยจอบอบ่ะแบบเออเล็บอ่ะฮะแยกคนเดียวจ่ายกินกินละนี่คือยังแค่มะแขงเหรอว่ากินยังไงคืออยู่กว๋กวาายแบบการก๋วยจะกระจายไหมเห็ดเลยจะบอกอ่ะกินทำไมา่ะม วากินกับยางทางอัอย t องูนเด้อพีพ่พพพพน้องเศกมันนะเสกเศเศกบล้ีมันไม่บวนีนน่นะต้องขอบคุณด้วย จะดีกว่าเป็นยักงก็จะคลาดนะม่ได้อพี่น้องเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อสายสามาสางหลอกสกมามบาทมันน่งหลินได้พี่น้องมันน่งหลินได้แต่ว่าดัานให้าจะเปิดเด้อพี่น้องจิงใสไม่ได้สามบาทจิงใสปลาหมึกโกบาท Đi. Cho mời đọc nào. Ừ. Đấy. Ừ. Đây đi nhỏ mừng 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 mình mừng mừng จะมาเอากินหรือว<ม>่าจะตไอ้เนาะแต่านจะบ้างไปปม่ได้พี่น้องจะดิมกินย่างใส่อะไอ่ะมันเจอพี่น้องก็จะลรือมาวงไหมหรบ แล้วจะต้องจ่ายใบพันพี่น้องบรรยากาศก็เริ่มคำล้วเนาะพูนโอนิีมใจเงินหลังจากกินอีมแล้วก็ยางย่อยย่อยให้มันสลาย ดีมยางย่อยอาหารข้าหลอกหน่องไม่้จัาเอาข้าพี่จ๋าดิข้าพี่จ๋าเป็นแบบนี้กองนั้นก็ึกเป็นหมกดาหารฟาร์ตวิววิวดีดีพี่น้องมอสรองรับการมาย่างกับครอบครัวนะพี่น้องเนาะข้นังข้าผุดดาวข้า ผู้เดียวสำหรับคลิปวันนี้อนอนกับฝาวัตถีนอถ้ามากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันลังเจ็ันี่ก่อนนะพี่นอ้องลากันไปเดี๋ยวพาบรรยากาศอ้อพี่นอ้องดี๋เดี๋ยวบ๊ายบาย